ค่ะจบเพลงเพราะๆจากทางรายการกันไปแล้วนะคะช่วงนี้มาถึงสาระน่ารู้ในการดูแลสุขภาพค่ะ ค่ะรายการเราก็ได้เกริ่นไปแล้วนะคะว่าวันนี้เราจะมีเรื่องข้าวมาฝากกันค่ะมาดูข้าวชนิดแรกเลยนะคะหนึ่งนะคะข้าวกล้องค่ะสรรพคุณของข้าวกล้องนะคะ ช่วยในการขับถ่ายป้องกันโรคท้องผูกบรรเทาอาการของโรคเหน็บชานอกจากนี้ยังช่วยบำรุงร่างกายเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักค่ะ สองนะคะข้าวแดงค่ะสรรพคุณของข้าวแดงนะคะช่วยบำรุงประสาทบำรุงหัวใจช่วยให้กระเพาะอาหารย่อยอาหารได้ดีทำให้เจริญอาหารนอกจากนี้ถ้ารับประทานเป็นประจำจะช่วยป้องกันโรคเหน็บชาและบรรเทาอาการโรคท้องผูกค่ะข้อสามนะคะข้าวฟ่างค่ะสรรพคุณของข้าวฟ่างนะคะช่วยในการหมุนเวียนของเลือดขับพิษในร่างกายและยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้ดีค่ะ ข้าวชนิดที่สี่นะคะข้าวบาเล่ค่ะสรรพคุณของข้าวบาเล่นะคะช่วยบำรุงเลือดทำให้ระบบหมุนเวียนของเลือดในร่างกายเป็นปกติช่วยขับพิษนอกจากนี้ข้าวบาเล่ยังเหมาะสำหรับผู้ที่มักมีอาการเครียดเป็นประจำค่ะ ห้านะคะ ข้าวโอ๊ตค่ะสรรพคุณของข้าวโอ๊ตนะคะทำให้เจริญอาหารและช่วยให้กระเพาะอาหารย่อยอาหารได้ดีเหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการท้องผูกเป็นประจำนอกจากนี้ยังช่วยบำรุงหัวใจบำรุงประสาทและป้องกันโรคเหน็บชาค่ะครบไปแล้วนะคะสำหรับข้าวห้าชนิดที่ทางรายการเสน่ห์เพลงเก่านำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะคะยังไงท่านผู้ชมลองนำไปรับประทานดูนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงเพราะๆจากทางรายการกันต่อดีกว่าค่ะ